คลิปนี้เมนูฉลองวันแม่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาเมนูฉลองตามใจแม่
จัด
แต่เอ๊ะทำไมลูกชอบทานมากเป็นเมนูปลามาดูว่ามีวิธีการทำแบบไหน
ปลา ตื่นแต่
เช้า สิบโมงเอ๊ะเช้าหรือเปล่านะ ไปหาซื้อของมาได้ปลามาสองตัว เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของตัวเองคือวันแม่นั่นเองต้องเลือกเมนูที่เราชอบและอร่อยที่สุดทานปลาเยอะๆจะได้ไม่อ้วน
เรา
เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีน้ำมีนวลมาก
เพราะ เริ่ม
ลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันผักมาหลายอย่างหัวผักกาดผักซูกินี่เห็ดออรินจินั่นเองเดี๋ยวมาทำการล้างผักกันได้เลย
ได้ และ วันนี้
บ้านไหนได้อะไรทานคะสำหรับผักใส่ตามชอบได้เลยใครอยากทานผักอะไรก็จัดใส่ไปเลยจ้าเมนูนี้ทำทานบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปได้ปลาโดคามาสองตัวเป็นปลาสดขายตัวละห้ายูโรไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้ววันนี้แสบไม่มีตะไคร้กับใบมะกรูดใช้เป็นก้านผักชียัดท้องปลาได้เหมือนกันหั่นหัวซุกินี่เป็นท่อนๆแบบนี้สำหรับนึ่งหลังจากนั้นซึ้งก็เล็กเกินนะคะแสบใช้ผักกาดรองด้านล่างแบบนี้ที่บอกตั้งแต่แรกใครชอบผักอะไรสามารถใส่ไปได้เลยจ้าลองประมาณสองชั้นนะคะเพราะใบผักกาดใหญ่มากๆหลังจากนั้นนำปลาที่เราเตรียมไว้วางใส่ไปแบบนี้แสบใส่พร้อมกันทีเดียวสองตัวเลยนะคะจะได้ประหยัดเวลาในการนึ่งนำหัวซูกินี่และเห็ดออรินจิที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ไปพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะเพราะแสบจะนึ่งประมาณสิบห้านาทีของเราก็จะสุกนะคะเดี๋ยวมารอดูว่าเมนูปลานึ่งสไตล์ครัวแม่แสบจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะคะเอาจริงๆนะวันนี้แอบรุ้นอยู่ว่าลูกๆจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณแม่หรือเปล่านะคะแต่รอตั้งแต่เช้าตอนนี้จนบ่ายโมงแล้วยังไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เลยนะคะทุกคนไปค่ะหลังจากจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วแสบจะนึ่งประมาณสิบห้านาทีแวบมาทำน้ำจิ้มขอโทษที่อัดคลิปแล้วไม่ติดนะคะทุกคนสำหรับน้ำจิ้มแสบใส่พริกกระเทียมน้ำปลามะนาวธรรมดาเลยนะคะปรุงรสชาติตามปากเราต้องการนี่เลยค่ะเมนูปลานึ่งแสบนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะอ๋อลืมบอกใส่ไข่ลงไปด้วยสามฟองนะสงสัยจะนึ่งนานไปหน่อยไข่แตกหมดเลยนะคะนี่เลยเมนูปลานึ่งสไตล์ครัวแม่แสบเลยจ้าพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดฝีมือแม่แสบซึ่งเมนูนี้ตัวเองชอบมากเลยจัดเป็นเมนูของขวัญวันเกิดคุณแม่ให้ตัวเองเลยจ้าเสร็จแล้วอ้าวคุณสามีเดินมาพอดีเลยมาหยอกนิดนึงหืมวันนี้เห็นภรรยาแต่งตัวแปลกๆไปนะคะอดแซวไม่ได้นะคะนี่แหละเขาว่าสามีภรรยาลิ้นกับฟันหยอกกันวันละนิดจิตแจ่มใสจ้ามาทานข้าวด้วยกันนะคะนี่แหละความอิ่มอกอิ่มใจเวลาเราทำอาหารเสร็จลูกและสามีทานกันอร่อยอร่อยเราก็มีความสุขนะคะมีกำลังใจในการทำเมนูต่อๆไปให้ครอบครัวทานเลยนะคะวันนี้แสบขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับแม่ๆทุกท่านเลยนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าว่าแสบจะมีเมนูอะไรเด็ดๆหรือทำเมนูอะไรให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ
เมนู ปลา อย่าง ปลา ต่อ สำหรับ ปรุง นะคะ ซึ่ง เลย